ดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาดูความน่ารักของสองสาวไทยในต่างแดนนะครับ ก็คือในวีลีกหรือว่าลีกญี่ปุ่นนั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้สองสาวไทยของเราอย่างแนนทัดดาวนึกแจ้ง กับเตยหัตถยาบำรุงสุข ตัวบอลเร็วตัวหลักคนเก่งของทีมชาติไทยของเรานะครับ ก็ได้มีโอกาสพบเจอกันแล้วครับ ทั้งสองคนก็ได้มีการเซลฟี่ถ่ายลงสตอรี่กันแบบน่ารักน่ารักนะครับ ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วอบอุ่นมากๆครับ กับ 2 บอลเร็วของทีมชาติไทยที่ได้มีโอกาสมาเจอกันที่ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้ 2 ทีมทั้ง JT ทีมของแนนทัดดาว แล้วก็โตโยต้าของเตยหัตถยาจะมาแข่งกันนะครับ จะมาพบกันเวลา 11 นาฬิกา งานนี้ศึกสายเลือดจริงๆครับ เชียร์ใครก็ได้นะครับ ขอให้สองสาวไทยของเราทั้งสองคนฟอร์มปังก็พอครับ วันนี้จะได้เห็นเตยปะทะกับแนนนะครับ พี่น้องสาวไทยแข่งกันในวีลีก อดใจรออีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ได้รับชมกันแน่นอนเวลา 11 นาฬิกาครับ มาเชียร์สาวไทยของเรากัน